Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too.
สวัสดีค่ะเด็กๆ เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ทำให้คุณครูและเด็กๆ ไม่สามารถมาพบกันได้นะคะ
แต่ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้เด็กๆ อยากรู้จักคุณครูหรือเปล่าเอ่ย ไหนใครอยากรู้จักบ้าง ยกมือขึ้นหน่อยค่ะ
ในห้องอนุบาลสามทับสามของเรานะคะ มีคุณครูด้วยกันทั้งหมด สามท่านด้วยกันนะคะ คุณครูชื่อ คุณครูพรพันธ์พุกรอด หรือเด็กๆจะเรียกสั้นๆว่าคุณครูหมวยก็ได้นะคะ
ค่ะสำหรับคุณครูนะคะ คุณครูชื่อคุณครูสิรินภาศรีสมศักดิ์หรือเด็กๆเรียกกันว่าคุณครูเล็กค่ะ แล้ว teacher ค่ะ
I am Teacher Wilma and I will be teaching English conversation and math.
คุณครูแนะนำตัวเองแล้ว เด็กๆล่ะคะจำชื่อคุณครูได้หรือเปล่าเอ่ย คุณครูคนแรกชื่อ
ถูกต้องแล้วค่ะ คุณครูชื่อคุณครูหมวยนะคะ
แล้วคุณครูคนที่สองล่ะคะชื่ออะไรเอ่ย
เยี่ยมมากเลยค่ะ
คุณครูชื่อคุณครูเล็กค่ะ แล้ว teacher ล่ะคะ
Very good. I am Teacher Wilma.
เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆรู้จักชื่อของคุณครูแล้ว คุณครูก็อยากรู้จักชื่อของเด็กๆด้วยเหมือนกัน รบกวนคุณพ่อคุณแม่ช่วยเด็กๆอัดคลิปแนะนำตนเองสั้นๆ
ส่งมาให้ครูในไลน์อนุบาลสามทับสามเลยนะคะ
We also want to get to know you, so please send your video through Line.
คุณครูจะรอชมคลิปน่ารักน่ารักของเด็กๆนะคะ
เด็กๆเตรียมความพร้อมก่อนมาโรงเรียนกันหรือยังคะ โดยการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันต่างๆที่บ้านด้วยตนเอง ไม่ว่าจะเป็น
ตื่นนอน
Wake up,
แปรงฟัน
brush your teeth,
ทานอาหาร
eat your food,
แต่งตัว
get dressed.
และที่สำคัญอย่าลืมใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยการอ่านหนังสือและทบทวนบทเรียนด้วยค่ะ
Read a book and review your lessons.
คุณครูฝากติดตามชมคลิปต่างๆ ในช่อง MV Kids ของโรงเรียนเราด้วยนะคะ
สำหรับน้องๆอนุบาลจะมีความรู้และความสนุกให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ เช่น
คณิตคิดสนุก ภาษาสนุกค่ะ
นิทานสนุกๆจาก
M V Kids Story,
และกิจกรรมศิลปะจาก
Little Art. Also, don't forget to click like and subscribe.
ก่อนจากกันคุณครูขอฝากเด็กๆอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านนะคะ
อย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วย และหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยค่ะ
ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงทุกคนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับอนุบาลสามทับสาม เรียนรู้หลากหลายศิลปะมากมาย แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
Goodbye, goodbye, it's time to go. Goodbye, goodbye, I don't wanna go. See you later, alligator. Bye, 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 butterfly.
บ๊ายบาย
Goodbye.